ออกจากศาลกรมหลวงชุมพรครับผมกับตูนขี่มาตามป้ายอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรเพื่อขึ้นไปยังจุดชมวิวครับ
Well, something's going down right here in the neighborhood. Yeah, something going down. We don't know if we really should. Don't you lose your head. I'll make your heart feel good. Well, trouble all around, trouble with the P T A. Tell me what you gonna do, taking all our highs away. So now they turn you around, but mama, not today. Well, come on, little baby, let's call it rock and roll. Yeah, come on, little baby, let's call it rock and roll. Gonna get a good feeling right down to your soul. Yes, sir.
และตอนนี้นะครับผมกับตูนนะครับเราสองคนอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรใช่ไหมครับ เป็นไงบ้างครับตูนวันนี้กับการได้ขับขี่ทริปยาวๆครั้งแรกมาทางภาคใต้ครับผม
ดีนะผมชอบมากเลย คือมันทางใต้เนี่ยปกติผมเคยมาก็มาแค่ปราณช่วงปราณช่วงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาทางอย่างนี้มันพอผ่านประจวบมาผมรู้สึกมันเย็นนะลมเย็นมันปะทะตัวเลยรู้สึกว่า
อืมครับ อืม
ดีนะมันก็สนุกเลยตอนแรกนึกว่าจะร้อนนะก็ไม่ร้อน
แล้วก็พอมาถึงชุมพรก็ได้เจอทั้งทะเลแล้วก็ภูเขาเลย
ใช่อารมณ์มันเปลี่ยนเร็วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวทะเลแต่ซึ่งมันดีนะมองมองผ่านต้นมะพร้าวมาเป็นทะเล
ใช่จากเมื่อกี้ที่เราไหว้ศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรใช่ป่ะก็อยู่ติดริมทะเลเลยแล้วก็ได้สักการะท่านถือว่ามาถึงชุมพรปุ๊บแล้วก็ไปไหว้ท่านเนี่ยก็คือเคารพเหมือนเจ้าของสถานที่แหละ
ถึงที่แล้ว
ใช่ไหมแล้วก็มาต่อที่เนี่ยจุดชมวิวอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรเนี่ยก็ได้ซัดขึ้นเขาเล่นโค้งกันมานิดนึงโอ้โหชันเหมือนกันนะเมื่อกี้แต่ก็
พอถึงก็คุ้มนะ
อ่ะเอาตัวรอดกันมาได้แล้วดูวิวข้างหลังดีเป็นไงสวยมากๆต้องบอกว่าสวยสุดยอดเลยจริงๆตรงนี้
ถ้ามาชุมพรก็ต้องขึ้นมาจริงๆแหละ
ควรจะต้องมาเลยนะผมว่าแนะนำเลยจากตรงนั้นจากตรงที่ไหว้เสด็จเตี่ยมาก็ไม่ไกล
ปกติแล้วกลุ่ม The Big Bike Chopper Group เราเนี่ยก็จะออกทริปกัน ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวผมเองก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสออกบ่อยนักเท่าไหร่ แต่ที่มีได้ไปไกลๆก็คงเป็นอุบล มุกดาหารเชียงรายแล้วก็น่านครับผมแต่ว่าครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ลงใต้มาไกลที่สุดของผม มาถึงชุมพรก็เป็นความรู้สึกที่ท้าทายดีนะครับ ในในใจผมก็อยากจะไปให้ ครบทุกที่อยู่แล้วครั้งนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ ดีมากครับ
สำหรับการขับขี่มอเตอร์ไซค์ลงใต้ครั้งแรกของผมนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยครับได้เจอเส้นทางการขับขี่ที่สวยงามนะครับผู้คนที่น่ารักแล้วก็สถานที่เที่ยวดีๆครับผมว่าชุมพรเนี่ยเป็นเมืองที่มีเสน่ห์เมืองหนึ่งเลยนะครับทำให้ผมเนี่ยเริ่มที่จะหลงเสน่ห์ทางภาคใต้มากขึ้นทุกวันแล้วครับสำหรับทริปหน้านะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวต่อยังภาคใต้อีกสักจังหวัดนึงครับแต่จะเป็นจังหวัดใดนั้นผมขออุบไว้ก่อนครับอย่าลืมติดตามต่อในทริปหน้านะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับเทปนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมสามท่านแรกนะครับที่ตอบคำถามเข้ามาว่าเรือรบหลวงที่ตั้งอยู่บริเวณศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์มีชื่อว่าอะไรนะครับหลังจากจบรายการในวันเสาร์ครับรับไปเลยครับเสื้อสวยๆจาก Rock Express ครับ ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจากออริรัตและ Rock Express ครับและที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณที่พักสวยๆบรรยากาศดีๆโรงแรมเอเต้ชุมพรครับ
Call it rock and roll. Don't get a good feeling right down to your soul. Well, come on, little baby, let's call it rock and roll. Well, come on, little honey, let's call it rock and roll. Don't get a good feeling right down to your soul. Get it, boy.